สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU จะพามามู พิธีบวงสรวง หล่อมีดหมอสัตตโลหะ ของสำนักอาจารย์คมไตรเวชนะครับอยู่ตอนนี้อยู่ ในขั้นตอนของ การเตรียมเครื่องสวดบวงสรวงบูชานะครับ นี่ ก็ เป็นการปลุกเสกอธิษฐานจิตโดยอาจารย์คมล้วนๆเลยนะครับ ถ้าก็ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์คมก็ต้องช่วยกันนะครับ เป็นพิธีเล็กๆที่จัดขึ้นให้เกิดความสมบูรณ์ของพิธีกรรมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหรือพาไปคุยกับอาจารย์คมว่าครับว่า เครื่องบวงสรวงมีอะไรบ้างนะครับ เป็นการบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับเผื่อมีดหมอเล่มนี้ ในอนาคตอีก100 ปีมีคนซื้อกัน ด้ามละล้านนะครับ เผื่อมีคนถามหากันด้ามละล้าน2 ล้านนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์คม ก่อนเข้าร่วมก่อนพิธีก่อน
ไปกินนะครับ
เดี๋ยวสุทินด้วยสุทินมาตั้งก่อน เดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับเครื่องบวงสรวงมีอะไรบ้างนะครับสำหรับงานเล็กๆไม่ต้องใหญ่นะครับ ก็คือ เท่าที่เห็นนี่ก็คือ อาหารหวานของหวาน ของหวาน7 อย่างนะครับ มีขนมต้มขาวต้มเขียว
เอ๊ะเจ้าของบ้านนี่ไม่มีมารยาทเลยไงนะ
อาจารย์ออกคลิปอยู่
กาแฟอะไรไม่มีอ่ะ
โอ้ทำเหมือนบ้านตัวเองเลยเดี๋ยวอาจารย์มาแนะนำเครื่องบวงสรวงก่อนนะครับ ในชุดนี้มีอะไรบ้างครับอาจารย์
อ๋อนี่เป็นชุดเล็กชุดเล็กสามัญ
อันนี้เป็นชุดเล็กหรือชุด
จริงๆแล้วถ้าเป็นสามัญชนทำพิธีกรรมเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรกันยิ่งใหญ่
ก็ ครับ
สมัยก่อนอย่าลืมนะ การปกครองระบอบศักดินา
ครับ
นะเจ้า นะขุนนางไพร่แล้วก็ทาสนะ
ครับ
ฉะนั้นชาวบ้านอย่างเราเนี่ยจริงๆแล้วก็คือไพร่ ฉะนั้นไพร่จะประกอบพิธีกรรมมันใดก็ตาม จะไปเทียบเท่านายไม่ได้
ครับ
นะ แล้วก็โดยเฉพาะพิธีกรรมที่แท้จริงเกี่ยวกับใบสี
ครับ
ใบสีหลักจริงๆใบสีครูก็คือใบสีปักชาม
อันนี้เรียกใบสีบักชาม
ใบสีปักชามเนี่ยอันนี้เป็นลักษณะเป็นชามเห็นไหมล่ะ
อ๋อ อาจารย์แน่ดีเขาใช้อะไรครับ
ก็เป็นถ้วยชามเลย
ใส่ถ้วยชามจริงๆเลย
ถ้วยชามจริงๆนี่แหละ
เดี๋ยวนี้ประยุกต์แล้ว
แต่เดี๋ยวนี้เขาทำขายไง
ก็ถ้าอันนี้ใบสีปากชา
พอเขาทำขายเขาก็เลยใช้อย่างเงี้ยใช้ชามโฟมเอา
อาจารย์ไอ้จำนวนชั้นจำนวนเชิญนี้แค่นี้
นะ มันอยู่ที่3579แล้วแต่
ครับผม
นะ3579
ครับ
อย่างนั้น อันนั้นเขาเรียกนมใบสี
อันไหน
นี่แหละ เนี่ยนมเนี่ย
ขาวๆเนี่ย
กลีบเนี่ยเขาเรียกว่านม
คนที่ศึกษาเรื่องใบสีเขารู้ดีนะครับแต่ทางช่องนี้ไม่อธิบายให้คนที่ไม่ได้ดู
แต่เดี๋ยวนี้อาจจะเรียกกลีบก็ได้
ครับ ครับผม
นะบางคนเรียกกลีบแต่จริงๆเขาเรียกนมใบสี
อันนี้ใบสีปากชาม อัน
อันนี้พานครูนะสำคัญที่สุดนะ
นี้พานครู
พานขันห้าพานดอกไม้ธูปเทียนอันนี้พานสักการะบูชาครูบาอาจารย์
อันนี้มีห้า
ห้า
พานครูมีห้า
กรวยห้ากรวย
กลวยห้ากลวย
ธูปห้าคู่เทียนห้าคู่นะแล้วก็
ครับ
เงินกำนนครูนะกำนนครูก็คือ ค่าครูนั่นแหละ
ครับ
แล้วแต่ว่า6 บาท 12 บาท
ครับ
นะแล้วแต่ใครรับครูมาแบบไหนยังไง
ครับ
นะ
ในหมวดของข่าว
ของข้าวก็คือ1หัวหมู
หัวหมู
นะ2ก็เป็ด3 ไก่ 3 ปลาอันนี้เป็นเหมือนสมมุติว่าตัวหนึ่งเพราะว่ามีเครื่องในพร้อมแล้วก็มี
เราสมมุติว่าหมูตัวหนึ่ง
กลีบหรือว่าตีน
เท้า
อย่าไปเรียกว่าเท้า
เอ้ย
เดรัจฉานเขาไม่เรียกเท้า คนไทยเดี๋ยวนี้มันมั่วมันบ้า
อ่า
เดรัจฉานนี่ตีนให้เรียกตีนเลยเขาไม่มาเรียกเท้า
อ่า อ่า
หัวก็ให้เรียกหัว
อันนี้เรียกเกม
อย่าไปเรียกศีรษะสุกร
อ๋อ <laughs> ครับผม
นะ คือให้มันรู้ภาษาไทยให้ชัดเจนกันบ้างนะ
ครับ เสร็จร้อยหมูเห็ดเป็ดไก่
อันนั้นมันเป็นคำของจอง
ครับผม
จริงๆก็คือหมูเป็ดไก่กุ้งปูปลา
ครับ
แล้ว คือเท่าที่เราหาได้นะ
เท่าที่เราหาได้นะครับ
เท่าที่เราหามาได้สิ่งของเหล่านี้ ถ้าโบราณจริงเขาเรียกว่าตามมีตามเกิดหรือว่าตามมีตามได้นะ
ตามมีตามได้
ตามมีตามได้ตามมีตามเกิดนะ เรามีอะไร
ไอ้ ขนมนี้ตอนนี้เราประยุกต์เป็น7 9 อย่าง 7 อย่าง
ก็ มันอยู่ที่5 7 9พิธีเล็กก็5 พิธีกลางก็7พิธีใหญ่ก็9 ผลไม้ก็เช่นกันนะ
5 7 9 ครับ ครับ ครับ
ผลไม้ก็เช่นกันแล้วแต่ <coughs> อย่างเช่นว่ายกศาลพระภูมิเจ้าที่อะไรนี้นะ ถ้าเป็นชาวบ้านชนบทค่อนข้างยากจนเนี่ย
ครับ
เราจะไปให้เขาเอาเก้าทั้งหมดเนี่ยเขาก็ไม่ไหวนะ
ครับ
เขาเรียกว่าเกินบุญวาสนาบารมีก็คือเกินกำลังทุนทรัพย์เจ้าบ้านนั่นแหละ
ครับ
ก็เลยเอาตั้งแต่5นะถ้าไม่ค่อยมีเอา5อย่าง
5 อย่าง
แล้วก็ไป7อย่างแล้วก็ไป9อย่างนะ
ครับ
อันนี้เป็นคตินิยมเป็นเรื่องของคตินิยม
ครับ
เราที่ขาดไม่ได้ก็คืออะไรหมากพลูบุหรี่
หมากภูบุรี อันนี้อะไรนะครับ
เพราะเราถือว่าคนโบราณนะคนโบราณนะขาดไม่ได้
หมากภูบุรี อาจารย์ต้องแบบนี้
ก็แล้วแต่เราจะจีบเองมวนเองก็ได้
ครับ
ถ้าเรามี ใบพลูอยู่เองมีอะไรอยู่เองมีอุปกรณ์วัตถุดิบเนี้ยเราก็จีบเองสมัยก่อนจีบเอง
เดี๋ยวนี้
ไอ้ที่ทำขายนี่มันเพิ่งมาทำขายเมื่อไม่นานนี่แหละ
เราไปร้านขายดอกไม้สดมีทุกอย่าง
ใช่ ทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันสะดวกอะ
ใบทรงใบสีมีหมด ครับ
ถ้าสมัยก่อนทำเองใบสีก็ต้องมาม้วนเองอะไรเองทั้งหมดอะนะทุกอย่างต้องทำเองนะ
ครับ
ไอ้ส่วนใบสีต่างๆที่ตามงานที่ทำพิธีกรรมกันใหญ่ๆนะ
ครับ
อลังการเลยนะ ใบสีต้นใบสีหลักใบสีตอใบสีเทพใบสีพรหมใบสีบารมีใบสีอะไรต่ออะไรเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องภายหลัง
ครับ ครับ
อันนั้นเป็นใบสีประดับงาน
ครับ
ใบสีที่จำเป็นคือคู่นี้เท่านั้นแหละ
ครับ
นะอย่างอื่นเป็นแค่ใบสีประดับงานไม่มีอะไรนะ
ครับ
แต่คนเดี๋ยวนี้ไม่รู้ความเป็นมา ก็เลยไปเน้นใบสีพวกนั้นซะมากกว่า
ครับ
นะ
แต่จริงๆแล้วก็มีใบสีปากชาม
ใช่
มีขัน
พานเชิญขันเชิญหรือว่าขันครู
ครับ
นะ เวลาเราจะเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวจะขอขมาจะอะไร ขาดไม่ได้เลยคือพานขันห้าเขาจะรับหรือไม่รับอยู่ที่พานใบนี้ใบเดียวนะ
ครับ
อย่างอื่นไม่เท่าไหร่นะของทั้งหมดเนี่ยยังไม่สำคัญเท่านี้เลย
อันนี้เลยต้องมีอันนี้ขาดไม่ได้ไอ้พวกนี้ยังบางทีขาดได้ไปเป็นอย่างไม่มีได้
อันนี้สำคัญที่สุดใช่ ได้ใช่ แต่อันนี้สำคัญมากนะ
ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าบางสถานที่หรือว่าบางท่านบางคนเนี่ย จัดแบบนี้ไม่เป็น
ครับ
นะหรือว่าไม่มีใบตองไม่มีอะไรอย่างอยู่ในเมืองนี้นะ
ครับ
ก็ไม่ยากก็ดอกไม้หนึ่งกำนี้นะ
ครับ
แล้วก็ธูปห้าเทียนห้าก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
ก็ถือว่าเป็นขันห้าเหมือนกัน
เป็นขันธ์ห้าเหมือนกัน แต่ถ้าจะให้ทำเป็นพิธีกรรมพิธีการน่ะควรจะต้องทำให้ถูกต้องตามนี้
ครับ
นะ
อาจารย์อันนี้ ชุดนี้ใช้บวงสรวงทุกอย่างได้
ได้
ตั้งศาลก็ใช้แบบนี้
ใช้แบบนี้
นี่นะครับ
ตั้งกล้องยังทิ้ง
พิธีกรรมทั้งหมดจะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ตั้งกล้องยัง
เดี๋ยวเอาตีเดี๋ยว ครับผม
อะไรอ่ะ โอ้
ตอนนี้อยู่กันในขั้นตอนอยู่นะครับ
อันนี้เตรียม
อาจารย์เอาอะไรมาใส่บ้าง อันนี้นะครับ
โอ้จริงจริงๆแล้วชนวนมวลสารต่างๆนะ
ครับ
สัตตะโลหะทั้งหมดเนี่ยอยู่ในนี้แล้ว
สัตตะแปลว่าห้า
7
เจ็ด ไม่
สัตตะแปลว่า7
แปลว่าเจ็ดอย่าง ในนี้อาจารย์หลอมมาแล้วเจ็ดอย่าง
หลอมมาแล้วหลอมรวมเป็นแท่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะได้สะดวกไง
ครับสะดวกใช้
เพราะว่าสำนักเราเนี่ยจะสร้างวัตถุมงคลเกี่ยวกับเนื้อโลหะเนี่ยบ่อยมาก
ครับ
ทีนี้สร้างแต่ละครั้งเนี่ยไอ้ชนวนมวลสารเนี่ยก็ต้องรวม แผ่นยันอักขระต่างๆก็ต้องเขียน
ครับ
ทีนี้โอ้โหมันไม่ไหว
ครับ
เราก็เลยทำอย่างนี้เลยชนวน
ทำไว้เที่ยวเดียวเลย
ทำเที่ยวเดียวเลยแล้วก็หล่อเป็นแท่งอย่างนี้เอาไว้เลย
เอาถ้าใช้การไหนก็เอามาการไหน
ทีนี้ครั้งต่อไปถ้าจะหล่อพระหล่อแล้วก็ตามก็เอาชนวนมวลสารอันเนี้ยมาผสมจบ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะเราทำเผื่อลูกหลานต่อไปข้างหน้านะ
ครับ
เมื่อเราตายแล้วไม่อยู่แล้วเนี่ยลูกหลานจะสืบสานวิชาการสร้างสิ่งเหล่านี้ เรา ผมแบ่งไว้เรียบร้อยแล้ว
แบ่งเก็บไว้เผื่อไว้เลย
แบ่งให้เป็นทรัพย์มรดกของลูกต่อไป
ถ้า ใครดูคลิปที่นี่อีก100 ปีข้างหน้านะครับไอ้ลูกหลานอาจารย์ที่หล่อนะครับเขาใช้มวลสารชุดนี้
เขาใช้มวลสารชุดนี้คือหัวเชื้อชนวนมวลสารมีอยู่แล้ว
ครับ
แผ่นอักขระเลขยันรวมแล้วไม่ต่ำกว่า500แผ่น
อาจารย์สัตตะโลหะประกอบด้วยอะไรเป็นหลัก
สัตตะโลหะอันดับแรกก็คือหนึ่งเหล็กละลายตัว
เหล็กละลายตัว
สองเจ้าน้ำเงิน
อาจารย์เหล็กละลายตัวความหมายก็คืออะไร
มันเป็นเหล็กชนิดหนึ่ง
ครับ
นะ มันก็ไอมันหล่อไปหมดแล้วไม่มีตัวอย่างให้ดู
เหล็กละลายตัวเจ้าน้ำเงิน
เจ้าน้ำเงินเจ้าน้ำเงินก็เพชรแร่พลวง
แร่พวง
แร่พลวงตระกูลแร่พลวงนี่แหละ
ครับ
พอพวกนี้พอเราเอามาถลุงหรือเอามาหลอมเนี่ยนะ ไฟที่มันขึ้นมามันจะเป็นสีน้ำเงิน จะไม่เหมือนไฟอื่น
ที่เรียก
เขาจึงเรียกว่าเจ้าน้ำเงิน
เจ้าน้ำเงิน
นะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ประหลอด
ประหลอด
แล้วก็บริสุทธิ์
ครับ
นะ แล้วก็ดีบุก
ดีบุก
แล้วก็เงินแท้แล้วก็ทองคำ
ครับ
7 อย่าง
อันนี้ใส่ไปกี่บาท
ใส่ไป2 บาทกับ2 สลึง
2 บาท 2 สลึงนะครับ
2 บาท 2 สลึง
ต้องไปแยกเอานะครับอยู่ชิ้นไหนชิ้นไหนบ้าง
ชิ้นนี้น่าจะเยอะเขา <laughs> สีมันผิดเขาเนี่ย
ครับผม
เนี่ยมันจะอยู่ก้นเบ้าโดยส่วนมากนะ
ครับ ครับ
พอทองคำเนี่ยมันจะลงมันจะน้ำหนัก
จะหนักมากที่สุด
มันจะเนี่ยเห็นไหมล่ะ
ครับ
เนี่ยสีทองทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ
ก้นเบ้า
มีดครั้งนี้ตัวอย่างมีดอมานานี่ จะให้ไม่ได้เตรียมกับอาจารย์มานะครับ นี่ตัวอย่างมีดเดี๋ยวอาจารย์ถือให้
อืม
เดี๋ยวผมจะถือไปถือกล้อง
อ่า
มีไซส์ไหนบ้างครับเดี๋ยวเราจะไปทำเรื่องอักขระเลขยันต์บนมีดอาจารย์ยืนตรงนั้นนะครับผม
อืม
เดี๋ยวเราจะทำเรื่องอักขระเลขยันต์บนมีดเนี่ยมีดครั้งนี้มีกี่ขนาดครับอาจารย์
1 2 3 4 5 6 7 8นะ
8 ขนาด
8 ขนาด
นี่นะครับ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นมีดเล็กสุดนะ
สีผึ้ง ครับ
อันนี้หล่อไว้แล้ว
ครับ
อันนี้เขาเรียกมีดสาลิกา
มีดสาลิกา
นะ มันจะเล็กจิ๋วเลยพอทำฝักทำด้ามเสร็จแล้วเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ประมาณ3
ครับ
นิ้ว
ครับ
นะอันนี้มีดปากกา
มีดปากกา
อันนี้ความยาวน่าจะอยู่ที่ประมาณ5 นิ้ว
ครับ
เพราะส่วนมากนิยมเอาเสียบเหน็บกระเป๋า
ในยุคปัจจุบันนี้เขาจะพกอันนี้เป็นหลัก
ใช่ก็เลยเรียกว่ามีดปากกา
ครับ
แล้วส่วนอันนี้เป็นใบมีด ขนาดต่างๆนะ
ครับ
มีตั้งแต่6 นิ้ว7 นิ้ว9 นิ้ว
ครับ
แล้วก็10 11 นิ้ว
ครับ
นะ11 นิ้ว ก็คือ อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของเนื้อโลหะ นะคือสัตตโลหะ
ครับ
แล้วก็อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของมีดหมอเนี่ย ทุกเล่มมันมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ของมันอยู่แล้ว
ครับ
นะในทางกำราบปราบนะ หรือว่าในทางขับไล่อะไรต่ออะไรพวกนี้นะทรงอำนาจใช่ไหมแต่ทีนี้ เน้นความยาวของใบมีดเนี่ยมันจะเด่นแต่ละทางอีก
ครับ แต่ ที่เขาเรียกว่านับไปนั่นเหรอ
ใช่ ก็คือความยาวของใบมีดเนี่ยมันจะส่งผลเด่นทางใดอีกนะอันนั้นเป็นการเฉพาะกิจเฉพาะการ
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยทำออกมาครบสูตรเลย
ครับ
นะความยาว6 นิ้วเนี่ยมันเด่นทางค้าขาย
ครับ
ทางทำมาหากิน
ครับ
ความยาว7 นิ้วน่ะมันเด่นแคล้วคลาด
ครับ
นะปลอดภัยชนะข้าศึกศัตรู ความยาว9 นิ้วเนี่ยมันจะเด่นเสน่ห์เพศตรงข้าม
ครับ
แล้วความยาว11 นิ้วเนี่ย เสริมวาสนาบารมี
ครับ
ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู
ครับ
นะฉะนั้นเราเลยทำออกมาครบเลย
ครับ
ทีนี้ผู้ที่ศรัทธาเชื่อถือจะเช่าบูชาก็ดูที่อาชีพของตัวเอง
เดี๋ยวนี้การจัดทำวัตถุมงคลนี่เขาจะทำคือเดี๋ยวนี้มันโรงงานการผลิตมันง่ายขึ้นกว่าอดีต
ใช่
เขาก็จะทำเฉพาะเจาะจงตามอาชีพเลย
ใช่ถ้าหากว่าคนไหนค้าขายเนี่ยก็เอามีด6
ครับ
นิ้วไป
ครับ
ถ้าคนไหนเดินทางบ่อยต้องผจญภัยต้องอะไรบ่อยเอามีด7 นิ้ว
ครับ
ถ้าคนไหนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ นะ ชอบเรื่องเพศตรงข้ามเอามีดยาว9 นิ้ว
ครับ
ถ้าคนไหนรับราชการยังเป็นผู้น้อยอยู่
ครับ
นะอยากให้เจ้านายช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูก็ ใช้มีด11 นิ้ว
ครับ
อันนี้เอาไปบูชาไว้นะไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นต้องไปพกพาติดตัว
อาจารย์บูชาไว้ที่บ้านหรือที่ไหนครับ
นะ บูชาไว้ที่บ้านนะถ้าไปบูชาไว้กลางเกาะถนนเดี๋ยวรถก็ชนเอาที่
ครับ
ไว้ที่บ้าน
อาจารย์อักขระเลขยันต์นี้ชุดเดียวกันไหมครับ
ก็แล้วแต่นะ
ครับ
บางทีก็จะมีแต่แปลกปลีกแยกย่อยกันไปบ้าง
ครับ
ตามความยาวของใบมีด
ครับ
นะ แต่ถ้าอย่างอันใหญ่เนี่ยส่วนมากจะเน้นเรื่องบท การถอดถอน เพราะว่ามีดใหญ่ส่วนมากนะจะเอาไปประกอบพิธีกรรมด้วยโดยส่วนมากนะ
เอาสร้างไว้ให้กับ คนเนี่ยไปใช้ประกอบพิธีกรรม
คนที่เป็นครูบาอาจารย์โดยส่วนมากเขาจะใช้กันนะ
ครับ ครับ
เอาไปถอดถอนคุณไสยมั่งไล่ภูตผีปีศาจอัปมงคลต่างๆบ้าง ก็เลยจะเน้นคาถาทางถอดถอนนะ คัจฉะอมุมหิโอกาเสติถาหินะโมพุทธายะเนี่ยมันเป็นคาถาถอนโดยตรง
ครับ
นะอันนี้ก็เช่นกันเนี่ยจะใช้บทเดียวกันเพียงแต่ว่าต่อท้ายเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันบ้างเหตุเพราะว่าความยาวของใบมีดไม่พอ
ครับ
ส่วนถ้าหากว่าเป็นมีด ที่ความยาวมันแค่6 นิ้วอะไรพวกนี้ก็จะใส่คาถาตัวอื่นไป แล้วโดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นค้าขายเนี่ยก็จะใส่ค้าขายโดยตรงโดยเฉพาะทรงมีดโต้เห็นไหม ทรงมีดโต้เนี่ยไม่ใช่เรามาอุตริทำขึ้นนะ
เดี๋ยวผมเอา มีดหั่นหมูเลยผมเจอมีอยู่สำนักหนึ่งเขาทำแบบนั้นเลย
ตั้งแต่สมัยโบราณพระเดชพระคุณหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวล
ครับ ครับ
ท่านทำออกมา
ทรงนี้
ทรงนี้เลย เป็นมีดค้าขายโดยตรง
ครับ
มีดหมออันเนี้ยเป็นเรื่องของการค้าขายและโดยเฉพาะถ้าเป็นร้านอาหารจะดีมาก นะ ทีนี้เมื่อมันเป็นทางค้าขายโดยตรงเนี่ย เราก็เลยใส่ทางโชคลาภค้าขายสัพเพชนาพหูชนา สัพพะลาพังปิยังมะมะเห็นไหม แล้วอีกด้านหนึ่งก็เป็นคาถาเรียกจิต
ครับ
เรียกลูกค้ามะอะอุสิวังพรหมาจิตตังมานิมา
เดี๋ยวเราอีกคลิปหนึ่งเย็นนี้เราจะไปเปิดตำนานมีดหมอ ครับ
อันนี้ก็เป็นมีด6 นิ้วก็ใช้ค้าขายเหมือนกันนะ
อาจารย์ในกลุ่มมีดปากกาเนี่ยเล็กๆนี่ เน้นด้านไหนบ้างครับ
อันนี้คุ้มครองป้องกันภัยอันตรายกันภูตผีปีศาจคุณไสยซะส่วนมากเพราะพวกนี้มันไม่ใช่สัตว์อาวุธที่จะเอาไว้ประหัตประหารอะไรต่ออะไรไง
ครับ ครับ
มันเป็นลักษณะเครื่องรางที่พกพา
ครับ
นะก็เลยเน้นทางนี้แหละทางแคล้วคลาดคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะ แล้วอันนี้ก็คือยังไม่มีใครเคยสร้าง
กริด
อันนี้หอก
หอก
หอกอันนี้จะด้ำยาวนะพอทำเสร็จแล้วเฉพาะด้ำจะยาวประมาณเมตรกว่าๆประมาณเมตร
ครับ
20แหละ
ฮะ
นะ
เมตร 20
ก็มันเป็นหอก
ครับ
เรายังถือว่ามันเป็นหอกสั้นนะ
ครับ
ถือว่าเป็นหอกสั้น อันนี้เรียกหอกสัตตโลหะนะ สมัยอยู่โรงเรียนนะเคยเรียนไหมเล่า ตำนานนิทานไอของเมืองพิจิตรเขาว่า
ครับ
ไกรทองปราบชาละวันนะ
ต้องมีตัวนี้
เพราะว่าไกรทองเนี่ยเขาปราบชาละวันได้ก็เพราะว่าใช้หอกสัตตโลหะนะ เราก็เลยสร้างเอาไว้ เหมือนว่าให้มันเป็นอนุสรณ์ คือมีดหมอชุดนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นชุดแรกหรือชุดสุดท้ายก็ได้สำหรับเรานะสำหรับเรา เพราะว่าหนึ่งขั้นตอนพิธีกรรมค่อนข้างยุ่งยาก ข้อสองก็คือ ชนวนมวลสารต่างๆนะชนวนมวลสารต่างๆนะมันก็ค่อนข้างที่จะหายากนะ
อาจารย์ครับทำเล่มทำไว้เยอะไหม
ก็กะว่าอย่างน้อยสักอย่างละ200
อย่างละ200เล่ม
ก็จะดูที่เนื้อก่อน
ครับ
เอาเรียกว่าสร้างกันหมดเนื้อกันแล้วกัน มันจะได้เท่าไหร่ไม่รู้
ครับ
จะได้อย่างละ100กว่าเล่ม200เล่มเรายังไม่สามารถกำหนดได้นะเอาอยู่ที่วัตถุดิบคือเนื้อสัตตโลหะของเรา ต้นแหละหล่อเสร็จแล้วนั่นแหละถึงจะรู้จำนวน
ครับ
ถึงจะรู้จำนวน
ก็ถ้าใครอยากสนใจนะครับเข้าไปดูที่ไหนนะ ที่เพจ
ก็เข้าไปดูในนั้นได้
เข้าไปดูในนั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ
ก็ถ้าจะให้ดีก็ที่สำนักเลยมาชมตัวจริงอ่ะ
ไปมาชมของจริงที่สำนักนะครับ
แต่ว่าไม่ใช่มาตอนนี้นะ ตอนนี้ไม่เสร็จหรอก
อีกสัก
ก็ถ้าหากว่างานไหว้ครูเนี่ยน่าจะมีโชว์ว่าเล่มสองเล่ม
เดี๋ยวอาจารย์งานไหว้ครูของอาจารย์เดือนไหน
วันอาทิตย์ที่12พฤษภาคม
วันอาทิตย์ที่12พฤษภาคม
อาจจะมีโชว์บ้างนะ
ครับผม
เพราะว่าพอเราหล่อเสร็จแต่งเสร็จแล้วนี่นะ จะต้องส่งไปให้ช่างทำด้ำทำฝักอีกอะ มันไม่ใช่ว่าขายกันแบบนี้ถ้าเมื่อไหร่จำหน่ายแบบนี้ถ้าเมื่อไหร่ล่ะ ทำด้ำทำฝักอย่างดีมาตรฐาน ของเราทุกอย่างมาตรฐานทั้งหมดไม่มีการที่ว่าจะทำอะไรลวกๆนะ
ครับ อาจารย์
เรียกว่าสามารถเก็บเอาไว้เป็นทรัพย์มรดกของลูกหลานได้หรือว่าจะเป็นของขวัญ
ครับ
ของที่ระลึกให้กับบุคคลที่เราเคารพนับถือได้เลย
ครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปตัดไปที่พิธีบวงสรวงนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นคลิปอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่ง เอามีดหมอของเกจิท่านอื่นมาคุยด้วยนะครับรวมกับมีดหมอไหนๆจะเล่าเรื่องมีดหมอแล้วนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มพิธีกรรมบวงสรวงกันเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าพิธีบวงสรวงเลยนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ